สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ 26 ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 1 มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะเพรสตันไป 2-0 แบล็กเบิร์นเสมอลอตเทอร์แฮม 2-2 บริสตอลแพ้ให้กับมิลวอลไป 0-1 ลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะเบอร์มิงแฮม 3-0 เลสเตอร์ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ไป 4-1 มิดเดิลสโบรแพ้คาบ้านให้กับโคเวนทรีซิตี้ไป 1-3 นอริชซิตี้ก็เสมอกับเซาแธมป์ตันไป 1-1 พลีมัธเสมอวัตฟอร์ด 3-3 ควีนส์ปาร์คแพ้ให้กับคาร์ดิฟไป 1-2 สโต๊กเสมออิปสวิชทาวน์ไป 0-0 สวอนซีเฉือนเอาชนะเวสต์บรอมไป 1-0 ส่วนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็เอาชนะฮัลซิตี้ไป 3-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนหลังจากผ่านไป 26 เกมเนี่ย อันดับ 1 เลสเตอร์นำโด่งไปที่ 65 คะแนน อันดับ 2 อิปสวิช 55 อันดับ 3 เซาแธมป์ตัน 52 อันดับ 4 ลีดส์ยูไนเต็ดมี 48 อันดับ 5 เวสต์บรอม 42 อันดับ 6 ซันเดอร์แลนด์มี 40 ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับ 22 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะมี 22 คะแนน อันดับ 23 ควีนส์ปาร์ค 21 ส่วนอันดับ 24 บ๊วยก็เป็นลอตเทอร์แฮมที่มี 18 คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นแซมมี่สโมดิชจากแบล็กเบิร์นที่ซัดไป 16 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 27 คือวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ 13 มกราคมก็จะมี Hull City เปิดบ้านเจอกับ Norwich City ส่วนค่ำคืนวันเสาร์ที่ 13 มกราคมที่ซิตี้เปิดบ้านเจอเลสเตอร์ เบอร์มิงแฮมพบสวอนซี คาร์ดิฟเจอลีดส์ฮัดเดอร์ฟิลด์เปิดบ้านเจอกับพลีมัธมิลวอลพบกับมิดเดิลสโบรเปรสตันเจอบริสตอลซิตี้ลอตเทอร์แฮมเจอกับสโต๊กซิตี้เซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอเชฟเวนเวสต์บรอมเปิดบ้านเจอแบล็กเบิร์นแล้วก็อิปสวิชเจอกับซันเดอร์แลนด์ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายวันอาทิตย์ที่ 14 มกราควีนส์ปาร์คก็จะเปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ด